เหลือเท่าไหร่
บ่าวไทโซ่สวัสดีครับ
สองแปดหก เอาขึ้นอีก
ระออคุณะก็ได้นะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมระออครับระออเสียไม้บินไปออนไหนเสียไม้ระออครับ
สามศูนย์หนึ่ง โอเค
มาดูมุมบนครับมุมบนนะครับผมพี่น้องเอ็ดไนก็โชว์สเต็ปนะครับผมโชว์ skill นะครับขั้นเทพนะครับผม
โอ้พี่น้องเนาะ งานจับกังนะครับเอกกี้กับลุงนี้นะฮะ
โอ้โหพี่น้อง ไม่ตาผมก็ตาเอ็ดไนครับวันนี้
เยี่ยมเยี่ยม ต้องอยู่
พรุ่งนี้ร้องไห้อยู่ห้องไงครับพรุ่งนี้
การจ้างเขาต้องการอะไรเราก็ต้อง
ทีนี้ใส่จันทันครับจันทัน
ความงานจะได้เร็วครับพี่น้องนะฮะเป็นการประสานงานกันที่
โอ้โหสารงานอย่างดีงามพี่น้อง
ทีมงานคุณภาพพี่น้องเอ้ย
ไม่ตายไปเลย
ปุบปับปุบปับนะฮะ
อ้าวอ้าวไหวเปล่า
เอสนายกับสาวในโซ่ขึ้นเที่ยงนะฮะ
โอ้
เรียกว่าอะไรนะพี่สยัวใช่ไหม
จันทันจันทัน
จันทานใช่ไหม
นี่คืออาเซนี่อาเซ
ฮะ
นี่อาเซ
อะเซ
เออ
นะฮะ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ไหน
ภาษาช่างเขาเรียกอะไร
นี่นี่เหรอ
จ้ะ
ซาโซเรียกสนัว
ภาษาสู้เรียกว่าสยัวคอยกระเป๋าแต่สูนะฮะ
ภาษาไทยเรียกว่า
สีนัวเหมือนกัน
ภาษาไทยเรียกว่าจันจันทัน
ฮะ
เหมือนกัน
บอกสยัวให้คอยเอิ้นสยัว
จ้ะสีนัว
สียัวบ่ย่อเอิ้นสียัวบ่
ครับผมสนัวนะครับ
โอ้นางร้านทำไมมันแคบจังเลย
โอ้หรือภาษา
ภาษาไทยเรียกว่าจันทัน
เราต้องขยับนาง
จันทันนะ
เดี๋ยว
ร้านไปโน่นหน่อยนึง
จับไป
เก่งเก่งจังเลยนะ นะก็สนุกสนานกันไปครับพี่น้องทำงานอย่าไปเครียดนะครับทำดีอย่าไป
ตอนนี้เราจัดจันทันนะครับผม เครียดทำไมจะเหยาะแยะทำไมไม่ได้หรอก
สร้างความบันเทิงให้กับการทำงานด้วยเนาะพี่น้อง มีบรรยากาศมันเครียดมันก็จะไม่สนุกสนานนี่พี่น้องนะอากาศร้อน
นะ เอาใส่เกียร์ไหม
ถ้าเอ็ดในลงมาแบบท่าสวยๆนี่ผมอยากจะหัวเราะ ให้พุงพองท้องป่องเลย
ฮะ
อยากเห็นเอ็ดในแบบ หล่นจากนางร้านชั้นชั้นสองอ่ะ
เอาอยากเห็นด้วย
<laughs> น่าจะช็อตเด็ดเลยนะเอ้ยเอาเลยสักสักชิช็อตนะ
บ่าวโซ่บอกว่าอยากเห็นช็อตเด็ด
เอาย้ายตัวนี้ไป
ฮะ
ชัดเจนนะ
เดี๋ยว
ตัวนี้ไป
อยู่ตรงนี้พี่เอก
เดี๋ยว
ช็อตเด็ด
เอา
โอ้
ฝาปิดฝาปิด
มือต่อไป
เวลาตอนนี้ก็กี่โมงไม่ได้กี่โมงแล้ว
อะไรเนี้ย เอ๊ะไหม ทำไมมันโอ้โหมันดีก่อนไหม
สี่โมงสี่สิบห้า
โอ้โหสี่โมงสี่สิบห้านะผมอากาศพอดีเย็นครับพี่น้อง
มาตรฐานขนาดนั้น
ช่วงบ่ายไม่ไหวครับแดดร้อนมากพี่น้อง
เราทำยันสองทุ่มนะพี่น้อง
เออว้าย
ได้ไหม
อย่าทำงานเลยเขา
เอาพี่น้องเออคนหล่อมาบังกล้องเราอีกแล้วนะคะ
มันไม่ใช่มันเกิดตามธรรมชาติเลย
พ่อ
เออ
พี่ไดโซ่ละชอบชอบได้บังกล้องเรานะ
ผมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นเองมันนะทำไง
เออแกชอบมาเข้ากล้องพวกเรานะพี่น้องนะ
โอเคนะครับผม นี่ครับเป็นไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะครับเอาไปทำใช้ที่บ้านได้นะครับผม
มา
ก็ง่ายๆนะครับ ทำออกแบบง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ
อ่ะตรงนี้เรา
อันนี้ช่าง
เฮ้ยเอาเหมือนกันเหรอ
ออกแบบเองนะครับผมสอนทับกันสอง
ลองโหนบ้าง
เฮ้ย มาเลยพ่อ
เออฮะ
มาดูช็อตเด็ดดูช็อตเด็ดก่อนดูช็อตเด็ดก่อน
เดี๋ยวในในที่โชว์โอ้โหพี่น้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ตุกเกอายพี่น้องตุกเกอายแล้วเมื่อกี้ ตุกเกเรียกพี่เลยอ่ะขอหนู เออเลยมาช็อตเด็ดเลยแหละ ดังเลยบ่าวเตโซ่งานนี้
จริงๆเราควรมีล้อเนาะแบบอันนี้เนาะ
มันเขียนยากอันดินอ่ะ
ยาก
เออมันติด
อ่าวัดอยู่ไหนวัด เส้นมัน
ช่วงจังหวะนี้เราก็
มันมาอยู่ตรงกลางอะ
อยู่ตรงกลางเด้อฮะ
เส้นนะ
เส้นอยู่ตรงกลางบ่
แสดงว่าเจ้า
ก็อยู่ด้านนอกได้ริมนอกได้
ตอนนี้คุณยายพรก็นั่งอยู่ที่ศาลา
แล้วลองแปลลองแปล
หมู่บ้านนะครับผม
พี่น้อง
เดี๋ยวแกก็จะรอให้เราทำเสร็จแกก็จะมานอนนะตอนนี้ก็
ใส่ชุดแล้วนะคะ
จะวัดถึง
เอาแปะ วัดถือได้ขอวัดถือกัน
เอาแล้วเขาเชื่อมได้สนะ
เดี๋ยวพาเอาแปะขึ้นทับมันก่อน ทับจะส่วนไปพุ่นมัน
พี่ใหญ่สั่งพี่รองนะครับผม
ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราทีมสีสหายด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง
เออเอาเอาลงไปข้างนอกเลย
พี่ไทโซ่ชอบแกล้งนะ
ขึ้นเลย
อะไรนั่งเฝ้าคลิปเลยขาดเดินผ่านก็ไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ตายแล้วพี่น้องเลย บ่าวโซ่ทำอะไรก็ผิดช่วงนี้นะครับ <laughs> ในที่สุดทีมงานเราก็สามารถเอาขึ้นโครงข้างบนได้แล้วนะครับผม อยู่ขั้นตอนการประกอบจันทันนะครับ จันทัน นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายทีมงานจะถึงขนาดไหนวันนี้นะครับผม แม่มันตอยบอกว่าให้สองทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับก่อนครับสองทุ่ม <laughs> เออ เออโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยว ชาวบ้านเขาจะนอนหลับนะครับผมเราก็ต้องทำพอประมาณนะครับ แอดในนี่สุดยอดครับผมแว่นไม่ใส่ พรุ่งนี้ตาบวม ไปแล้วครับ ขั้นเทพเลยมันต้องใส่แว่น
เอาคำนวณสิ
คำนวณยังไง
ยาวหกเมตร ใช้แปลงกี่ตัว
หกเมตร ใช้แปรเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
อืม
แล้ว <coughs> ตีความห่าง
ฮะ
ความตี
หกเมตรหกร้อย
เอาแล้วเล็กไป
หก
เก้าสิบ
หกร้อยหันหกเอ้ยต้องใส่เจ็ดตัวเองใส่เจ็ดตัวหันหก เจ็ดร้อยหันหันหก
นี่พูดให้ผมคิดใช่ไหมนี่
เออผมถ่ายมือถืออยู่ เจ็ดร้อยหันหกสิบดิ
เฮ้ย
ผมผมถ่ายนะ
เป็นไรไม่ถ่าย
อายโป้ไหนไหน ยโป้โชว์ดิโอ้โหยังไหวพี่น้อง ขันเทพขันเทพนะครับผม
ใช้ใช้กี่อัน
ใช้เจ็ดตัวเม็ดสิบหกเซน
เอาขึ้นด้วยวันนี้เราเอานี่ให้เสร็จก่อนเนาะ
ขึ้นเปให้เสร็จ
เสร็จไหม
ได้เราใส่
เอ๊ะ
ใส่บนบนล่างก่อน
ร้านก่อนนะ ย้ายหน้าร้านย้ายหน้าร้านคนละฝั่ง
ฮะ นี่ครับขั้นตอนวางแปรครับผมต่อไปนะครับผม เดี๋ยวทีมงานบอกว่าผมจะวางแปรเสร็จแล้วก็ค่อยจะย้ายนะครับผมไม่ว่า นะ วางแปรเสร็จใช่ไหม โอเคนะครับผมพี่น้อง โอ้วันนี้ได้งานเยอะเลยเว้ย เกือบเกือบเกือบเสร็จนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมนะครับผมรอกุณะก็ได้นะครับสวัสดีครับ